สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาติ ในบทย่อยที่ 2 ปรากฏการณ์เรือนกระจก แล้ววันนี้มาในตอนสรุปปรากฏการณ์เรือนกระจกและคำถามท้ายบทค่ะ สรุปปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เป็นผังมโนทัศน์ค่ะ ปรากฏการณ์เรือนกระจก เกิดจากแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศโลก และแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศโลกนั้น ก็ได้แก่ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ คลอโรฟลูโรคาร์บอน หรือ CFC นะคะ ไอน้ำ และก็โอโซนค่ะ แก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศนั้น มีการกักเก็บความร้อนและคายความร้อนบางส่วนกลับสู่ผิวโลกค่ะ ทำให้อุณหภูมิอากาศโดยเฉลี่ยบนโลกเหมาะสมต่อการดำรงชีวิต แต่ถ้าแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศมีปริมาณมากขึ้น ก็จะทำให้อุณหภูมิอากาศโดยเฉลี่ยบนโลกสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะนักเรียน มาดูกันต่อที่ตัวแก๊สเรือนกระจกนะคะ แก๊สเหล่านี้เกิดจากธรรมชาติและก็กิจกรรมต่างๆของมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเผาขยะ การทำปศุสัตว์ การระเหยของน้ำ การคายน้ำของพืช การอุปโภคบริโภค การตัดไม้ทำลายป่า การใช้พลังงานไฟฟ้า การใช้ปุ๋ยเคมีบางชนิด กระบวนการผลิตไฟฟ้า การเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การใช้พลังงาน เชื้อเพลิงในด้านต่างๆ การเผาไหม้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะนักเรียน ข้อ 1 ค่ะ จากรูปกิจกรรมใดบ้างส่งผลให้ปริมาณแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศสูงขึ้น และกิจกรรมดังกล่าวเป็นการเพิ่มแก๊สเรือนกระจกใด ก็จะมีข้อย่อย 7 ข้อนะคะ ข้อที่ 1.1 การปั่นจักรยานค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะนักเรียน เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกหรือไม่คะ เพิ่มหรือว่าไม่เพิ่มคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่เพิ่มค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 1.2 ค่ะ การใช้เชื้อเพลิงของยานพาหนะ ดูภาพตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นภาพรถไฟนะคะ มีการใช้เชื้อเพลิงแล้วก็ปล่อยควันออกมาค่ะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจก หรือไม่เพิ่มคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกนะคะ และเป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกใดคะ นี่ตัวเลือกนะคะ แก๊สที่เพิ่มก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ข้อที่ 1.3 การทิ้งขยะโดยไม่มีการคัดแยกค่ะ มาดูภาพนะคะ เมื่อเราไม่คัดแยกขยะ กองขยะก็จะเป็นแบบในภาพนี่แหละค่ะ จากภาพนะคะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจก หรือไม่เพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจก และเป็นการเพิ่มแก๊สเรือนกระจกใดคะ นี่ตัวเลือกนะคะ แก๊สที่เพิ่มก็คือแก๊สมีเทนค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 1.4 การเผาป่าหรือการเกิดไฟป่าค่ะ จากภาพนี้นะคะ เป็นการเพิ่มแก๊สเรือนกระจกหรือไม่เพิ่มคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกนั่นเอง และแก๊สที่เพิ่มมาก็คือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ที่เกิดจากการเผาไหม้นะคะ ข้อ 1.5 ค่ะ การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง แยกก่อนทิ้งเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกหรือไม่เพิ่มคะ ไม่เพิ่มนะคะ ข้อ 1.6 ค่ะ การทำปศุสัตว์จำนวนมาก ก็คือการเลี้ยงสัตว์จำนวนมากนี่เอง การเลี้ยงสัตว์จำนวนมากๆก็จะมีมูลสัตว์มากมายค่ะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกหรือไม่เพิ่มคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจก แก๊สที่เพิ่มมาก็คือแก๊สมีเทนนั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงข้อ 1.7 นะคะ การใช้ไฟฟ้าปริมาณมาก ดูภาพเลยค่ะ ถ้าอย่างชุมชนเมืองก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นแบบในภาพเลยนะคะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจก หรือว่าไม่เพิ่มคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกนั่นเอง และแก๊สที่เพิ่มมาก็คือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ สำหรับข้อ 1 ก็จบไปแล้วนะคะ ก็มาถึงข้อที่ 2 ให้นักเรียนมองหาสิ่งรอบๆตัวค่ะ และถ่ายภาพ สิ่งที่ทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก หรือทำให้โลกร้อนนั่นเอง แล้วเพิ่มลงในโปรแกรม Padlet นะคะ ที่ครูจะส่งลิงก์ให้ พร้อมทั้งอธิบายว่าเกิดแก๊สเรือนกระจกใด สำหรับลิงก์การส่งภาพในโปรแกรม Padlet นะคะ ก็คือลิงก์นี้ค่ะ หรือสามารถสแกน QR Code ได้ค่ะ และวิธีการลงภาพส่งงานในโปรแกรม Padlet นั้น ก็ดูได้ทาง ดังสไลด์ต่อไปค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ เข้าสู่โปรแกรม Padlet ด้วยลิงก์หรือ QR Code ค่ะ จากนั้นเมื่อเข้าแล้วก็จะเกิดภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็นโจทย์นะคะ ที่ครูวงกลมก็คือ ให้นักเรียนถ่ายภาพสิ่งที่ทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก หรือทำให้โลกร้อน แล้วเพิ่มลงในห้องนี้ค่ะ สำหรับภาพที่นักเรียนเห็นก็จะเป็นภาพที่นักเรียนก่อนหน้านี้ส่งงานมาค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนจะเห็นสัญลักษณ์บวกนะคะ ให้กดเครื่องหมายบวกค่ะ เมื่อกดเครื่องหมายบวกจะปรากฏหน้านี้ค่ะ หน้านี้นะคะ เมื่อถึงหน้านี้ ให้นักเรียนเลือกภาพค่ะ มาเลือกตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนมีภาพอยู่แล้วในเครื่องให้กดตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนจะถ่ายภาพ ก็ให้เลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ได้ภาพมาแล้วนะคะ กดเพิ่มภาพเรียบร้อย สมมุติอันนี้เป็นภาพตัวอย่างค่ะ เป็นภาพรถนะคะ เพิ่มแล้ว หลังจากนั้นก็จะต้องพิมพ์ข้อความบรรยายภาพค่ะ การเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก เกิดแก๊สใด พร้อมทั้งพิมพ์ชื่อชั้นและเลขที่ ตรงนี้ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะคะ มาพิมพ์ตรงนี้ ค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนจะเห็นคำว่าสีขาวตรงนี้ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนกดตรงคำว่าสีขาวนั่นแหละค่ะ นักเรียนก็จะมีสีให้เลือกอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีส้ม สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง ให้นักเรียนเลือกนะคะ เลือกสีกรอบคำตอบของนักเรียน แต่ถ้านักเรียนไม่ได้เลือกนะคะ เขาก็จะขึ้นสีขาวโดยอัตโนมัติ เมื่อเลือกสีเรียบร้อยนะคะ บรรยายเรียบร้อย เลือกสีเรียบร้อย ในที่นี้ครูเลือกสีขาวไว้นะคะ จากนั้นก็จะต้องกดส่งคำตอบค่ะ ตรงนี้นะคะ กดส่งคำตอบ คำตอบของนักเรียนก็จะมาขึ้นอยู่ในห้องของ Padlet ค่ะ มาถึงมอบหมายงานค่ะ ให้นักเรียนศึกษาบทเรียนจากคลิปวิดีโอ และสืบค้นความรู้เพิ่มเติมนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ข้อ 1.1 ถึง 1.7 ดังตัวอย่าง อันนี้ทำในสมุดนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ข้อ 2 ค่ะ ในโปรแกรม Padlet จากลิงก์ที่ครูจะส่งให้ค่ะ อันนี้ตัวอย่างในสมุดก่อนเลยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ขึ้นว่าแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ปรากฏการณ์เรือนกระจก ข้อที่ 1 จากรูปกิจกรรมใดบ้าง ส่งผลให้ปริมาณแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศสูงขึ้น และกิจกรรมดังกล่าวเป็นการเพิ่มแก๊สเรือนกระจกใด ก็จะเป็นข้อย่อยตามที่เราได้ดูมาในคลิปนี้ตอนต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยาน เป็นการเพิ่มแก๊สเรือนกระจกหรือไม่เพิ่มนักเรียนก็ติ๊กถูกนะคะ ถ้าหากเพิ่มแก๊สใดใส่ไปด้วย แต่ถ้าไม่เพิ่มก็ไม่ต้องใส่ว่าเพิ่มแก๊สใดนะคะ มีด้วยกัน 7 ข้อก็คือข้อ 1.1 การปั่นจักรยาน ข้อ 1.2 การใช้เชื้อเพลิงของยานพาหนะ ข้อ 1.3 การทิ้งขยะโดยไม่คัดแยก ข้อ 1.4 การเผาป่าหรือการเกิดไฟป่า ข้อ 1.5 การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ข้อ 1.6 การทำปศุสัตว์จำนวนมาก และข้อ 1.7 การใช้ไฟฟ้าปริมาณมากค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ขีดเส้นใต้ค่ะ และสำหรับในส่วนของข้อ 2 นั้น ให้นักเรียนทำในโปรแกรม Padlet นะคะ ซึ่งครูจะส่งลิงก์ให้ ก็คือลิงก์นี้นั่นเอง หรือเข้าได้จาก QR Code ค่ะ วันนี้มีงาน 2 ที่นะคะ ทั้งในสมุดแล้วก็ในโปรแกรม Padlet สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ